ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับสู่รายการของอีเวนต์ของพี่โอเว่นในคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษมากๆเพราะว่าน้องๆก็ดูทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนที่บรรลุนิติภาวะแล้วหรือว่ายังสมองเล็กกระติดเดียวอยู่จะได้ไปเดทกับพี่โอเว่น1 ต่อ 1ตัวต่อตัว คลิปนี้พี่โอเว่นจะพาน้องๆไปเดทที่สวนสัตว์ที่มีชื่อว่า zoonomaly สวนสัตว์ที่ผิดปกติแต่พี่โอเว่นตอนนี้ก็มาอยู่หน้าสวนสัตว์แล้วก็ยังไม่เห็นความผิดปกติอะไรเลย จะพาไปทัศนศึกษาที่สวนสัตว์ ดีกว่าไปผับไป ร้านเหล้าอะไรพวกนี้ใช่ปะล่ะเนี่ยเรามาสวนสัตว์กันดีกว่านะมาพี่เว่นพาไปทัศนศึกษาและก็นอนมาสคอตในคลิปวิดีโอนี้นอนมาสคอตถามคนดูว่าอยากจะตั้งชื่อสวนสัตว์ใหม่อันนี้ว่าอะไรอ๋อก็ลงไปเมนด้านล่างใต้คลิปเลยเดี๋ยวนอนมาสคอตลงไปแจกหัวใจให้กับทุกๆคนที่ลงไปเมนใต้คลิปพี่เอาไว้จะพาน้องๆไปเดท1 ต่อ 1กับพี่เอาไว้ที่สวนสัตว์ที่น่ารักที่สุดในโลกไปกันเถอะน้องๆอะไรอะ อะไรอะภารกิจอะไรอะ สวนสัตว์อะไรกันเนี่ยดูเหมือนว่า สวนสัตว์นี้จะถูกยึดครองโดยเหล่า monster จาก มิติอื่นอะไรประมาณนี้เหรอจากที่พี่เว่นกำลังอ่านข้อมูลเกมเนื้อเรื่องสวนสัตว์นี้ค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อนมากแล้วนี่เครื่องจักรอะไรกันเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการปกป้อง คุ้มกันตัวเองแล้วก็ใช้ในการสำรวจพื้นที่เหรอมีพลังแสงที่ใช้ในการกำจัดเหล่า monster ดูเหมือนว่าการเดทครั้งนี้จะไม่ได้เป็นอย่างที่พี่เว้นนัดหมายเอาไว้ซะแล้วสิดูเหมือนว่าเราจะมาอยู่หน้าสวนสัตว์แล้วอะน้องๆแต่ว่าเดทนี้จะต้องเป็นเดทที่ระทึกที่สุดในชีวิตน้องๆแน่ๆเลยเพราะว่าสวนสัตว์มันโดนยึดครองโดยเหล่า monster และตอนนี้พี่โอเว่นก็จะต้องมากำจัดพวกมันนะสินะและนี่ก็คืออุปกรณ์ที่ได้รับมา หน้าทางเข้า Stay away ใส่หัวไปห้ามเข้ามา คืออะไรอ่ะ เอากดชิปวิ่งได้อ๋อ แล้วเราพี่ว่าจะเข้าไปในสวนสัตว์ได้อย่างไรเนี่ย อุ๊ย อ๋อเอาละถึงเวลาเล็งเป้า ปล่อยลำแสง โอ้ ลำแสงเบิร์สตีมและกูก็มายังดินแดนแห่งนี้แล้วสัตว์ประหลาดและผีร้ายทุกตัวจงสยบแก่แทบเท้าของอีเวนคนนี้ มืดเหลือเกินอ่ะ มันมืดอย่างนี้เนี่ยกด R เพื่อ reload ลำแสงที่ออกแบบมาเพื่อกำจัดผีร้ายดึง โอ้เปิดแล้วเหรอ อะไรเนี่ย ต้องเป็นสัตว์ประหลาดจากต่างมิติที่มายึดครองที่นี่แน่เลยอะ แปลว่ากดถูกไปแล้วไอ้นู่นไอ้เป้านู่นอ๋อ กดคลิกขวาค้างมันจะมี ความลับที่ต้องมองผ่านกล้องนี้เท่านั้นที่จะบอกเราได้พวกแกเป็นอะไรเนี่ยพวกแกกินสัตว์น่ารักพวกลิงอุลังอุตัง ยีราฟอะไรไปหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ยมันทำให้การเดทครั้งนี้ล่มสลายเลยอะเดทพังเพราะพวกแกอะ กลายเป็นเด็กจะต้องมาดูพี่โอเว่นกระทืบ สัตว์ประหลาดต่างแดนซะแล้วอะ frame rate ร่วงไป29ตอนนี้ frame rate กำลังดีดตัวกลับขึ้นมาขอเวลาแป๊บหนึ่ง frame rate ร่วงอะไรวะมองไปตรงนู้นแล้ว frame rate ร่วงอะหลอดไฟคือกระสุนของพี่โอเว่นจะเก็บให้ได้เยอะที่สุด เอามันนี่สัตว์ประหลาด zoonomaly สวนสัตว์ที่ผิดปกติปล่อยพวกกูไว้คนเดียวมาแล้วฉันจะกอบกู้สวนสัตว์ทำให้เดทครั้งนี้กลับมา มีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนั่นมันโอ้โหบ้าอะไรนั่นน่ะเดินกันเป็นบ้านเลยอ่ะ ต้องใช้กุญแจ master key ผีหลอกวิญญาณหลอนหนีไปไหนไม่รอด บ้าบออะไรวะมึงอะ safe zone บ้าอะไรวะว่ามันเดินอยู่กันเนี่ยอะไร safe zone วะ บนนี้เหรอ ไอ้ไกด์นำทางกูแม่ง ไอ้ไกด์นำทางกูปลดปล่อยพลังตีพ่อตีแม่กลายเป็นเปรตไปแล้วเหรอ ได้เลยถึงเวลารับอาบแสงแห่งธรรมะ กรี๊ดเลยสิมึง เดี๋ยว มันไม่ได้ฆ่ามันนี่หว่า มันแค่ทำให้มันหยุดสตันไปชั่วคราว สวนสัตว์บ้านนี่ไม่ใช่สวนสัตว์ปกติต่อไปแล้ว ตัวอะไรอะ ไลโนเหรอ แรดจังเหรอแรดจังกลายร่างไปแล้วผู้คนหรือสัตว์ก็กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดต่างแดนหมดเลย โอ้โหมึง ไอ้ อีเวนถูกสัตว์ประหลาดจับกิน โอ้ยแม่ง นี่ไอ้เปรต เฮ้ย เอาจริงดิ ไอ้บ้าไอ้โรคจิต มาแล้ว <laughs> กูเกลียด puzzle โอ้ puzzle อีกแล้วแม่งเอ้ย กูเกลียด puzzle เฮ้ยคือกูต้องเล่นไอ้ puzzle นี่ทุกๆอันเลยจริงๆเหรอ จริงๆเหรอไม่เอานะ เฮ้ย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  โอ้ อะไรวะ กูมาทำอะไรที่นี่เนี่ยกูต้องการที่จะวิ่งและกรีดและหนีเว้ยไม่ใช่มาแก้ puzzle กูเกลียด puzzle ประตู โอ้โห และตอนนี้พี่โอเว่นก็พาน้องๆมาที่อควาเรียมแล้ว มีตัวประหลาดด้วยเหรอขอดูดิว่ามันจะสยองขนาดไหน โอ้ ปีศาจปลายักษ์ ปาก โคตรใหญ่เลยอ่ะ กินได้ปะวะ ไม่ได้เหรอ ตัวบ้าบออะไรใหญ่ชะมัดเลยอะ วัตถุปริศนาที่กำลังลอย เก็บ อ๋อพี่เอาว่าจะต้องเก็บชิ้นส่วนเฉด20 ชิ้น และนี่คือ1 ใน 20 อีก19แม่งต้องเล่น puzzle แน่นอน โอ้ my god กูต้องเก็บให้หมดจริงๆเหรอ โอ้ย กูกำลังเม่อเลยกูกำลังเซ็งเลยเว้ยกูเหยียบน้ำมาแม่งเป็นหลุมดำปากดูดกูลงไปแหวก เฮ้ยแม่งเกมแม่งนะกูไม่ได้อยากมาเล่นอย่างนี้แบบกำลังเซ็งๆเลยเว้ยแบบทำไมเกมมันอย่างเงี้ยแล้วแบบเจอน้ำนึกว่าเดินลงไปได้เหยียบ ไม่ต้องตั้งหรอกแล้ว zoonomaly อ่ะใส่ไปเลย puzzle anomaly อ่ะ อะไรอะ อะไรวะ อะไรมี safe zone อะไรมีอะไรมันจะมีอะไรจับดึงกระฉุดกูลงไปในหลุมเหวนรกอีกหรือเปล่าวะ กูกลัวมีอะไรฉุดกูมากๆเลย เอากุญแจจากไหนอ่ะ มันบอกให้หากุญแจแถวๆนี้เหรอ ให้กูหากุญแจในป่าเนี่ยเหรอ อะไร จากความตื่นเต้นของพี่โอเว่นอีเวนคนนี้กำลังแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธ แม่งเอ้ยมันเล่นไม่จบมันนานมากเฮ้ยกว่าจะเล่นจบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อะไรวะ กรงขัง raptor มี raptor ข้างในเหรอ <laughs> ช้างกันกล้วยกูกลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย อ๋อทางนี้ เฮ้ย มันไปแล้วมันรู้ โอเบลียดโอเบลียด โอเบลียดโอเบลียด มึงจะทำอะไรกูได้ <laughs> โอเบลีย โอเบลีย เฮ้ย เฮ้ย แล้วกูจะไปยังไงเนี่ย มีอะไรเลยจ๊ะ ไม่เคยเห็นคนหล่อเหรอยีราฟใช่ไหมมึงเป็นยีราฟใช่ไหมที่นี่อะไรอ่ะน่าสนใจยังเลยโอ้ ปิดประตู ไอ้ เด็กที่ ได้รับกุญแจ โอ้ย โอ้ยอะไรของพวกมึงเนี่ย โอ้ มึงคือตัวพ่อเหรอ The Father เหรอ มึงคือ All Father เหรอ โอ้ fucking hell แต่ละตัวมีอีกตัวตรงนี้ โอ้ยเหลนเลยจริงเหลน เนี่ยจบเกมคือต้องไขกุญแจไอ้ได้เก็บทุกชิ้นส่วนกุญแจมาแล้วว่าไขเพื่อเปิดเข้าไปจบเกมอะ ปัก เปลี่ยนแปลเปลี่ยนจากความตื่นเต้นกลายเป็นความโกรธ ได้รับกุญแจ โอ้มีทางออกมีทางออกลัดให้มีทางออกลัดให้ด้วยกูนึกว่ากูต้อง โอ้ กูนึกว่ากูต้องมุดเองอีกรอบนึงมุดกลับ ดีจังเลยอ่ะ แกก็น่าจะเป็นไก่นะ อะไรของมันเนี่ยโอ้โห สวนสัตว์บ้านใครเขาทำอะไรอย่างนี้วะไม่เข้าใจอ่ะเอามาทำไมวะมันเอาไว้สัตว์เล่นกันเหรอ โอ้ลิง แมงลิงนี่โอ้ยอะไรนะล่ะ กระต่ายยักษ์เหรอ เอออะไรอะไรอะไรมึงอะไร มึง จะโกงเหรอมึงจะเปิดสูตรโกงออกมาเหรอ ไม่ได้นะกระต่ายยักษ์อะไรแม่อะไรมึงอีกเนี่ย โอ้โห สถาปัตยกรรมอะไรวะพวกมึงจะสร้างสิ่งมหัศจรรย์ลำดับที่ 99 ของโลกเหรอกูต้องนั่งแบบอันนึงอะมันไม่ได้ง่ายๆหยิบง่ายๆนะบางอันแม่งก็ มันก็ puzzle จ๋า puzzle จ๋าจริงๆอะไอ้ใครชอบเกมเนิร์ดๆเกมแก้ puzzle มาเล่นเลยนะ puzzle horror นะแต่สำหรับพีโอเว่นอีเวนต์ตอนนี้เหรอดูเหมือนว่าการเดทของเราน่าจะสิ้นสุดลงแล้วแหละนะกูจะเทเดทแล้วเว้ยยินดีด้วยการเดทในครั้งนี้ล้มเหลว
If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.